สวัสดีค่ะ ตอนเช้าค่ะ คุณแม่มีของสวยงามมาฝากเป็นผ้าสโลงนะคะ คลิปที่2ของคุณแม่ค่ะ คุณแม่หยิบมาเลยนะคะ ค่ะ เป็นสโลงนะคะ เป็นผ้าสโลงค่ะ สโลงก็ขยับตัวขึ้นทุกอย่างนะคะ เพราะว่าช่วงนี้งานช้างค่ะ แม่ค้าวิ่งหาผ้าออกไปขายงานช้างค่ะ ดีแต่ว่าคุณยายรักนี้เป็นขาประจำเข้ามาแต่ไหนแต่ไรเขาเลยสงสารเขาเลยแบ่งผ้าให้ค่ะ นายทุนใหญ่โกยไปหมดเลยค่ะ แต่ละอย่างนะคะ ค่ะ ผ้าสโรงค่ะ เป็นของเก่าของโบราณนะคะสโรงนี้ค่ะ รุ่นปู่รุ่นทวดของเรานะคะ รุ่นตาของเราค่ะ ชอบใส่สโรงนะคะ เสร็จภาระการงานก็เอาสโรงมาใส่ก็มันจะทำให้ตัวสบายนะคะ เพราะว่าเป็นผ้าไหมมันเบาพลิ้วค่ะ ราคาอยู่ที่ 1,250 บาทค่ะ วันนี้ได้2,050นะคะ เพราะว่าผ้าไหมขยับตัวทุกอย่างค่ะ ค่ะ เป็นสโรงนะคะ ของเก่าของโบราณค่ะ ผ้าสโรงค่ะ ตัดเสื้อก็สวยลงตัวโอเคนะคะ ค่ะ เป็นไหมสองเส้นหมุนเกลียวใส่กันมาเป็นผ้าสโรงตาสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ คนเฒ่าคนแก่โบราณพาเรียกว่าผ้าสโรงค่ะ ตาสโรงนะคะ ราคาอยู่ที่ 1,250 บาทจ้า คุณแม่ขอพับนะคะ ได้สโรงค่ะวันนี้ สวยทุกผืนงามทุกผืนนะคะพริ้วสวยใส่สบายนะคะ สโรงค่ะ เป็นผ้าสโรงนะคะ ไหมสองเส้นหมุนเกลียวใส่กันมา ทอมาเป็นผ้าสโรงคนเฒ่าคนโบราณคนแก่ตั้งแต่ ปู่ของเราทวดของเราตาของเรานะคะ พากันเรียกพาลูกพาหลานเรียกว่าผ้าสโรงค่ะ สวยนะคะ สวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะ ผิวสบายค่ะ ไหมน้อยกำมือเดียวหมุนเกลียวใส่กันมาเป็นผ้าสโรงค่ะ ค่ะใส่สบายนะคะ ค่ะ เพราะว่าช่วงนี้ก็ออกพรรษามาแล้วมีแต่งานค่ะ เพราะว่าผ้าสโรงนี้เขาจะเอาไปไหว้ค่ะ ไหว้ปู่ ไหว้ตา ไหว้ทวดของเรานะคะ บรรพบุรุษของเรานะคะ เขาจะเป็นของขวัญเวลามีการแต่งงานเขาจะเอาเป็นของขวัญให้กับญาติผู้ใหญ่นะคะ ผ้าสโรงก็ขึ้นราคานะคะ ขยับตัวขึ้นราคาค่ะ ราคา 1,250 บาทจ้า ผ้าสโรงหมุนเกลียวใส่กันไหมสองเส้นเรียกว่าผ้าสโรงค่ะ เบาผิวใส่สบายนะคะ ทักแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมหลุดจำนำเจ้าเก่านะคะมาค่ะ คุณแม่ได้2คลิปนะวันนี้นะคะ คลิปที่2เป็นผ้าสโรงค่ะ ค่ะไหมน้อยหมุนเกลียวใส่กันนะคะ ค่ะ เป็นไหมจุนนะคะ คุณแม่จะแกล้งว่าเป็นไหมจุนค่ะ ไหมจุนหมุน ไหมสองเส้นหมุนเกลียวใส่กันก็มีแต่คำว่าสวยนะคะ เนื้อผ้าแน่นหนาค่ะ ค่ะชอบผืนไหนนะคะคุณแม่ติดเบอร์ไว้อยู่นะคะ แต่ไม่ได้เรียงเบอร์1เบอร์2หยิบเบอร์ขึ้นมาได้เลยติดเลยค่ะ เพราะว่ามันจะได้สะดวกกับการทำงานนะคะไปค้นหาคุกคลักคุกคลักอยู่ก็ไม่เจอค่ะ เพียงแต่เอาเป็นเบอร์มาติดเป็นหมายเลขให้พี่น้องชาวไทยใจดีทุกท่านได้ดูว่าเบอร์นั้นเบอร์นี้นะคะ ค่ะเป็นสโรงไหมน้อยค่ะผ้าไหมน้อยกำมือเดียวใส่สบายพลิ้วค่ะเป็นของขวัญให้กับพ่อบ้านเวลาเสร็จจากภาระทำงานก็ใส่สโรง ผ้าขาวม้าคาดพุงก็ โอเคลงตัวทุกอย่างค่ะใส่แบบสบายนะคะผ้าสโรงนี่เบาค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะนิ่มสลวยสวยทุกผืนค่ะ ไหมน้อยหมุนเกลียวใส่กันไหมสองเส้นแดงกับเหลืองหมุนเกลียวใส่กันมาทอเป็นผ้าสโรงค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ คุณยายได้ คลิปที่2นะคะ ค่ะท้ายนี้ค่ะขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยใจดีทุกท่านที่ให้กำลังใจคุณยายมาตลอดนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้อง พี่น้องชาวไทยทุกท่านค่ะ